ด้านนี้แทบเดินไม่ได้ครับวันนี้แตกเรียบร้อยครับที่ไอคอนสยามครับคนมาแบบมืดฟ้ามืดดินครับด้านนี้ก็มาเป็นกุ๊ปทัวร์ครับใส่หมวกสีส้มครับพี่น้องครับเป็นกุ๊ปทัวร์โอ้โหนี่ครับเหี่ยวหอดปูนครับนี่คือไอคอนสยามเด้อพี่น้อง ขอกราบตั้งท่ายสบายดีสวัสดีครับ F4 ทั้ง2ฝักังเฮาเดอร์ทางคนไทยทั้งคนเล่าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้กาจะขอพาพี่น้องมาเที่ยวที่ห้างไอคอนสยามนะครับมาเบิ้งการโซนน้ำพุนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอ้โหนี่ครับเข้ามาแล้วก็เต็มไปด้วยชาต่างชาติครับเยอะจริงจริครับนี่เป็นชั้น M นะครับเป็นชั้นเงามดีครับห้างดูห้างดังนี่ครับ พี่น้องนี่ครับชาติต่างชาติล้วนครับวันนี้ครับวันนี้ก็แทบไม่มีคนไทยเนาะนี่ครับเป็นสีทองครับเป็นสีทองเรืองอารามครับอือหือวันนี้ชาติต่างชาติเยอะจริงๆปิงด่านนี้เต็มคับพี่น้องนี่ครับมาเป็นกุ๊กทรเนาะนี่ครับเป็นกุ๊กทัวร์ครับอือหือ คนลังไหลามาเทพมุงไทรนะอพี่น้องนี่ครับมา5ล้านกว่าคนแล้วนะครับตอนนี้ด้านนี้เป็นทั้งโลงครับวันนี้จะเป็นอย่างไรนาะที่ไอคอนสยามนะครับวันนี้จะแตกไหมเนาะครับ As the chemicals they take us higher, the night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night. From the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. As the chemicals they take us higher, the night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shout from the ว้าว wow, ับพี่นองีคร claro> ับว้าวครับวันนี้คนเยอะจริงๆครับพี่น้องนะครับคนเต็มครับวันนี้ไอ้ษัสยามแทบแตกครับพี่น้องนะครับชาวต่างชาติทั้งน้านครับอ้าวี่ครับด้านนี้ก็เต็มครับหลังไหลมาเที่ยวเมืองไทยแบบมืดฟ้าบุดีพี่น้องเอ้ยนี่ครับด้านนี้ก็แทบเดินไม่ได้ครับ วันนี้คือวันศุกร์นะครับพี่น้องวันนี้คือวันศุกร์ครับวันศุกร์ที่23กุมภาพันธ์พศ2567นะครับวันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตคาิครับนีครับด้านทาเลยที่กเต็มครับพี่น้องนีครับอืมปอดปูนครับคนลังไหลามาเทพางไครนะพี่น้องนี่ครับ เยอะจริงครับวันนี้เป็นชาต่างชาติล้วนครับนี่ครับด้านนี้ก็เต็มไปหน่อยครับอือหโอ้โหด้านนี้แทบเดินไม่ได้ครับวันนี้แตกเรียบร้อยครับที่ไอคอนสยามครับคนมาแบบมืดฟ้ามืดิครับด้านนี้ก็มาเป็นกุ๊ปทัวร์ครับใส่หมวกสีส้มครับพี่น้องครับเป็นกุ๊ปทัวร์ โอ้โหนี่ครับเ่ยขอปพูนครับด้านนี้กับพี่น้องมุสลิมครับมาเทียเมืองไทยนนองนี่ครับนี้ครับพื่อนฟังเสียงบอสนี้ไม่มีคนไทยพี่น้องฝั่งเสียงบอสนี้ไม่ใช่คนไทยเลยครับโอ้โหผมมารอบเลิกกับซุกเจอซุกใจพี่น้องเอ้ยนี่ครับมาเห็นชาติต่างชาติเิ่นมาเทียเมืองไทยข้ากับซุกเจอเนาะพี่น้องนี่ครับ ข้าววงกับต้องขอเล่นเซิร์นเนอร์เอฟซของประเทนะครับขอเซิร์นจากใจนะครับขอเพิ่มมาเที่ยวที่ไอคอนสยามครับขอเพิ่มพาแฟนมาเนาะพาพอพาแม่มานะครับมาสมงาบรรยากาศมหาถ่ายรูปเนาะรวมทั้งมหากินข้าวมหาซื้อของครับบางคนก็เซิร์ทรงสางเซิร์สางครับพี่น้องครับก็ดีกว่เต็มครับเป็นชาวฝรั่งครับพี่น้องครับอือครับ เป็นที่นมุสลิมครับงามดีครับไอคอนชยามว้าวคนทุกเสอร์สาดมาราล่มตัวที่เมืองไทยเนาะ สีหน้าแววตาของแต่ละคะละนก็มีแต่ความสุขน,นะครับพี่น้องทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มนะครับมาเท่เมังไทยนะครับเปื่นกะซุกเจอสุกจ่ายหลายเนาะด่ครับพี่น้องทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มนะครับโอ้โหนี่ครับด้านท่าเรือก็เต็มครับพี่น้องการพูดครับด้านท่าเรือก็เต็มครับปา้าด่ครับลอลงเรือเนาะลอลงเรือสํารานครับโอ้โหยอะจริงๆครับ ด่านทางเรือที่เต็ม้วครับโอ้โหนี่ครับด่านทางเข้านี่เดินไม่ได้ครับพี่น้องด่านทางเข้านี่ครับนี่ครับมาเปคุกขู่ครับแค่เฮามาสมบิวนี่ก็ถือว่าคุ้มค่าพี่น้องเอ้ยนี่ครับเป็นห้างรูห้างดังเนาะนี่ครับเป็นห้างที่คนทั่วโลกเป็นเกือนลังไหลมากครับ โ,โมาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บนะครับพี่น้องนี่ครับอื้อสุดจะบรรยายครับพี่น้องสุดจะบรรยายมากครับนี่เป็นด้านในนะครับด้านในคนก็เต็มครับด้านในคนก็เต็มสิานนนมชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ครับ อ๋อนี่ครับด้านสุขสยามก็เต็มครับนี่ครับว้โวันนี้สุดๆเนาะข้างไอพัทยาไนครับวันนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ก็เต็มไปด้วยชาตต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับปวาดีครับ,บ ด้านขวามือนี้เป็นซุปสยามครับเป็นส่วน้ัดอาหารครับหอมด้พี่น้องเอ้ซุขสยามครับตรงนี้อีก,กัน,น้ามาหากี่เท่าเนาะราคาก็ไม่แพงนะครับราคาอาหารครับก็อกินได้พี่น้องนี่ครับว้าดีครับ บางคนก็เซืร์ฟช <|so|>> ุดไทยครับงามเด้ครับโอ้โหสุดสยามครับวันนี้คนก็เต็มครับแต่วันนี้ก็ไม่ขอเข้าไปนะครับ การมมือกะไปร้านอาหารครับุหนังเต็มครับเป็นสาวรัังครับคิดว่ามื่อวันนี้เกือบ80%เป็นชาวต่างชาติได้พี่น้องเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เนาะอือหือ ตอนนี้ยืดเต็มครับโอ้โหเยอะจริงๆเยอะจริงๆครับพี่น้องครับยืดเต็มนะครับสอรี่เอกซิมิโอ้โหโลเล็กอ่เด็กใครพี่น้องอื้เยอะจริงๆวันนี้ครับ มาแบบมือ้ามนเด็นอี๋ครับมีคนทุกสาสนาครับเป็นกรุปทัวร์ครับนี่เป็นชั้นเอ็มนะครบับนี่เป็นชั้นเอ็มครับขึ้นมาคนก็เต็มสป้โนย์ครับนี่ครับ,รบชั้นเอ็มคนก็เต็มครับโอ้โหนี่ครับชั้นนี้คนก็เยอะเนาะนี่ครับ น้องเอ้ยหางนี่หอมมากครับหอมจริงๆนะครับนี่ครับสับเดาครับไอคอนสยามนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบเจอเดอ้วยที่ทำมาส้มนะครับคลิปของบอรัสไม่มีสาระน,นะครับเน้นความสวยงามเดอ้อพี่น้องต่อไปผมต้องขอตัวนะครับขอตัวกลับบ้านเนาะ ถ้าเพอสอบเจอสอบใจกับอขอ,อไลอฟาแซนเดอครับเพอเป็นแห่งเจอแห่งใจในการสร้างคลิปต่ตอไปด้วยพี่น้องเอาพ่อสักนิ้น้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเดอสวัสดีครับบ๊ายบาย